โรคภัยหลายอย่างก็จะรับการรักษาไปนะปวดหัวปวดท้องไมเกรนนะครับจะรับการบำบัดรักษาเมื่อจิตใจเราดีขึ้นนั้นเฉลี่ยเมื่อเรามาคริสตจักรสม่ำเสมอผมเชื่อเลยว่าท่านจะพ้นจากโรคภัยหลายอย่าง นะผมเองก็ไม่ได้เข้าโรงพยาบาลมานานเป็นเวลานานมากๆแล้วไม่ได้กินยามานานมากจริงๆนะแม้ดูว่าทำงานหลายอย่างแต่ก็เห็นว่าพระเจ้าอวยพรทำให้จิตใจนั้นมีความสดชื่นแข็งแรง นะครับประการคอควายก็คือทำไมเราต้องมาด้วยคือเติมพลังด้วยการสามัคคีธรรมและการนมัสการ นะครับเราได้ฟังเพลงเราก็ร้องเพลงแล้วก็มีความสุขการร้องเพลงทำให้เรามีความสุขใช่ไหมครับ นมัสการพระเจ้านะเหมือนภาษิตว่าชนใดไม่มีดนตรีการในสันดานเป็นคนชอบกลนัก อีกใครฟังดนตรีไม่เห็นเพราะเขานั้นเหมาะคิดขบฏอัตลักษณ์อัปลักษณ์ ลืออุบายมุ่งร้ายฉมังหนามโนหนักมืดมัวเหมือนราตรีและดวงใจย่อมดำสกปรกลามรก ชนเช่นกล่าวมานี้นะ ได้เป็นพูดถึงและบอกต่อไปว่าไม่ควรใครไว้ใจในโลกนี้เจ้าจงฟังดนตรีเถิดให้ชื่นใจ แม้ภาษิตไทยก็ยังบอกว่าภาวะคนที่ได้ร้องเพลงมีบทเพลงที่ดีอยู่ในจิตใจนั้นทำให้จิตใจนั้นมีความสุขและความสงบและก็เต็มด้วยพลัง และการนมัสการนั้นจึงเต็มไปด้วยทำให้เราได้พลังใช่ไหมครับคริสเตียนเราจึงมานมัสการพระเจ้ามีหลายเพลงน่าจะร้องไม่เป็นไม่เป็นไรครับเราพยายามฝึกร้องสิครับเราก็มีแผ่นเราก็มี PowerPoint ขึ้นให้ใช่ไหมเราน่าจะพยายามเรียกว่าเข้ามาร่วมกันนมัสการพระเจ้า ดังนั้นการมาคริสตจักรจึงไม่มีไม่น่าจะมีการที่ยืนนิ่งๆเอาไว้ พี่น้องมีคนไปคอนเสิร์ตนั้นไปยืนทำหน้าเครียดอยู่ท่ามกลางคอนเสิร์ตพี่น้องเสียบัตรฟรีไหมครับ เสียค่าบัตรฟรีเลยนะไปแล้วไปยืนเครียดอยู่อย่างนั้นนะครับนั้นเรามาแล้วก็น่าจะ ลิงโลดไปแล้วก็มีความสุขไปกับบทเพลงที่เกิดขึ้นนะสักพักเราก็จะค่อยๆร้องเพลงเป็นเองนะครับนั่นเองจึงสำคัญอย่างยิ่งฮีบรูบทที่สิบข้อยี่สิบห้าบอกว่าอย่าขาดการประชุมเหมือนอย่างบางคนขาดอยู่นั้นแต่จงพูดหนุนใจกันและกันให้มากยิ่งขึ้นเพราะท่านทั้งหลายก็รู้ว่าวันนั้นใกล้เข้ามาแล้ว พระคัมภีร์บอกว่าอย่าขาดการประชุมนะครับเพราะวันนั้นใกล้เข้ามาแล้วเมื่ออยู่ด้วยกันเราก็ได้หนุนน้ำใจกันดาวิดกล่าวว่าเมื่อเรามาสามัคคีกันแล้วเราค่อยยกกันขึ้น การมานมัสการพระเจ้าทำให้เรายกกันขึ้นในสดุดีบทที่หนึ่งร้อยยี่สิบสองข้อหนึ่งบอกข้าพเจ้ายินดีเมื่อเขากล่าวแก่ข้าว่าให้เราไปยังพระนิเวศพระเจ้าเถิด ดาวิดนั้นเป็นบุคคลที่เรียกว่าทำงานหลายอย่างมากที่สุดโลกคนหนึ่งได้รอคอยที่จะให้ถึงวันอาทิตย์เร็วๆรอคอยในการได้ไปพระนิเวศพระเจ้าเพราะรู้ว่านั่นมีอาหารที่ดี นั่นเองนะครับ ประการสุดท้ายดูว่านะครับการที่เราได้มาสะบาโตเพื่ออะไรประการที่สามก็คือว่าเพื่อสำรวจชีวิตว่าเรากำลังทำอะไรอยู่ เพื่อสำรวจชีวิตทบทวนเป็นการเรียกว่า refocus นะครับในสดุดีบทที่เก้าสิบห้าก็บอกมาเถิดให้เรามานมัสการและกราบลงให้เราคุกเข่าต่อองค์ผู้ทรงสร้างเรา การมาหาพระเจ้าคือสิ่งที่สำคัญที่สุดใช่ไหมครับ ชีวิตมนุษย์จะต้องพบกับพระเจ้าให้ได้ มาวันอาทิตย์จึงต้องหาพระเจ้าให้ได้ว่าพระองค์จะทรงให้เราทำอะไรต่อไป แล้วเราจะมีชีวิตต่อไปได้อย่างไร วันอาทิตย์เป็นวันที่เราจดจ่ออยู่กับ แผนการพระเจ้าจดจ่ออยู่กับการนมัสการพระองค์เป็นวันที่เราจะจูนคลื่นความวิญญาณให้ตรงกับพระองค์ นะร่างกายนั้นจิตจิตวิญญาณนั้นเราต้องเช็คอยู่ตลอดเวลาการนมัสการจึงเป็นการเตือนย้ำ ให้เราสามารถจะ รู้ว่ามีพระเจ้าเป็นผู้ที่ทรงนำเราอยู่ มีพระเจ้าเป็นเจ้าของชีวิตเราอยู่ โลกนี้นั้นมีสิ่งให้เราเลือกทำหลายอย่าง พี่น้องครับในสติปัญญาเรานั้นเราไม่สามารถทำได้ดีมากนักกับเหตุการณ์ใหม่ๆที่เกิดขึ้นเรียกว่าโจทย์ใหม่ๆโลกนี้เต็มไปด้วยโจทย์ใหม่ๆที่มาให้แก่เรา นะ หนี้สินแปลกแปลกประหลาดใหม่ๆนะเราหมดหนี้สินเดิมเราสร้างหนี้ใหม่ได้ด้วย นะเราอาจจะต้องแยกทางกับภรรยาเรามาเจอกับภรรยาคนใหม่เราก็หวังว่าจะแก้ไขได้ก็เจอกับโจทย์ใหม่เหมือนกัน นั่นคือปัญหาโลกนี้ก็อีลุงตุงนางกันเหมือนกับงูกินหางเพราะนั้นเมื่อเรามาเชื่อพระเจ้าพระเจ้าก็ทรงโปรดเป็นผู้ที่สามารถเปิดเผยเราได้ว่าเราสามารถจะทำอะไรแก้ไขอย่างไรได้บ้างนะวันอาทิตย์นั้นจึงเป็นเหมือนวันที่เป็นภาพเหมือนกับการที่ไปทาครีมนะครับอาบแดดกลางทะเลมารับน้ำมันของวิญญาณพระพีได้พูดถึงว่าการมาหาพระเจ้านั้นเป็นการอธิษฐานของพระเจ้าให้มาชโลมน้ำมันให้แก่เรา คนสมัยก่อนนั้นได้ทำบางอย่างซึ่งเกิดขึ้นจนกระทั่งต่อเนื่องถึงสมัยนี้ก่อนออกแดดนั้นเขาจะทาครีมทาน้ำมันก่อนเพราะน้ำมันนั้นเป็นตัวป้องกันเขาไม่ให้ผิวนั้นถูกแดดเผาทุกวันนี้ก็เลยมีการทาซันแทนหรือทาผิวเพื่อก่อนออกแดดพระพีได้พูดถึงว่าการมาหาพระเจ้านั้นเป็นเหมือนการมารับน้ำมันบริสุทธิ์ของพระเจ้าเป็นเหมือนกับการมาคริสตจักรแล้วมาทาครีมป้องกันมาทาเครื่องมือป้องกันเพื่อเราสามารถจะเผชิญอีกหกวันที่เหลือได้ไหมครับ นั้นการมาทาก่อนนะการมาคริสตจักรวันอาทิตย์นั้นก็เหมือนกับการที่เราก่อนออกแดดเราก็ทาครีมก่อนป้องกันหน้าไม่ให้เสียนะครับป้องกันผมไม่ให้ยุ่งดังนั้นวันนี้ท่านทาครีมแล้วหรือยังนะการนี้ก็คือเป็นการทาเคลือบเอาไว้นะเพื่อวันอีกหกที่เหลือเราสามารถจะเผชิญสิ่งต่างได้อย่างไม่โดนไม่โดนสถานการณ์นั้นมาแผดเผาเราทำให้เราสามารถมีความแข็งแรงได้นั่นเอง นะครับในมาระโกบทที่แปดข้อสามสิบบอกว่าถ้าผู้ใดจะได้สิ่งของสิ้นทั้งโลกแต่ต้องเสียชีวิตของตนผู้นั้นจะได้ประโยชน์อะไร นะนบีได้พูดถึงว่า ถ้าเราต้องได้สิ่งต่างๆแต่เราต้องเสียชีวิตไปพระเจ้าทรงผู้ที่สร้างชีวิตและพระเจ้าทรงโปรดสร้างเราแบบดีเลิศ พระเจ้าทรงสร้างเรามีแผนการดังนั้นการที่เราจะสามารถรู้แผนการพระเจ้าได้ก็คือการได้มาใช้เวลาวันอาทิตย์ในการฟังพระเจ้าของพระเจ้าเอเมนไหมครับ น่าจะมีความสำคัญอย่างยิ่งการใช้ชีวิตคู่ที่ยาวนานมีความสุขได้นั้นสามีภรรยาจึงต้องมาเหมือนทาครีมกันแดดเหมือนกัน ถ้าสามีมาอย่างเดียว ภรรยาระหว่างสัปดาห์ก็ถูกเผาไหม้ไป นะถ้าภรรยามาอย่างเดียวปุ๊บสามีก็จะหน้าเกรียมเฉยนะครับเพราะฉะนั้นครอบครัวที่มาหาพระเจ้าก็จะมีความสุขอย่างยิ่งบางคนนั้นมีอายุยืนได้ถึงเก้าสิบปีพร้อมร่างกายที่แข็งแรงและจิตใจแจ่มใสเพราะอะไรครับเพราะเขาดูแลตัวเองอย่างดีนั่นเองคริสตจักรเราจึงเต็มไปด้วยคนที่หน้าดูอ่อนกว่าวัยไม่ใช่แก่กว่าวัยเห็นไหมครับ เราทายไม่ถูกเลยว่าอายุ ห้าสิบแล้วเหรอนึกว่ายี่สิบห้า นะอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ